การบ้านเราแบบคือไม่เข้าใครไม่ออกทั่วภาคใต้ครับพี่บีพอเห็นข่าว
ผมมีเพื่อนอยู่ที่นู่นเยอะมาก แล้วก็ผมเป็นคนใต้นะจริงๆแล้วแม่ผมเป็นคนตรังพ่อเป็นคนนคร
เราได้รับผลกระทบอะไรไหมครับครอบครัวเรา
แต่ว่าบ้านผมไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่ว่ามีเพื่อนอยู่ที่นั่นเยอะแล้วก็เพิ่งไปเล่นที่หาดใหญ่มาไม่กี่วันแล้ว ก็ถามเพื่อนเพื่อนตลอดก็รู้สึก ก็เป็นห่วงแล้วก็รู้สึกแบบว่าโอ้โห ก็เล่าให้ฟังหลายๆอย่างที่มันแบบฟังแล้วมันแบบ เป็นห่วงเขาอ่ะ อยากช่วยได้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับก็ต้องรอผมกำลังรอว่าให้น้ำลดแล้วเดี๋ยว จะลงไปช่วยเขาเพราะว่าเพื่อนผมเขาทำร้านอาหารแล้วก็ ทำข้าวกล่องแจกอะไรอย่างเงี้ยผมกะว่าเดี๋ยวรอให้น้ำมันลดก่อนแล้วจะไปช่วยเขาด้วยเพราะว่า บางคนแบบ ถามเขาว่าได้กินข้าวหรือยังเขาบอกว่า กินแต่ว่าพยายามกินให้มันน้อยๆเพราะว่าห้องน้ำมันเข้าไม่ได้
อืม
เศร้ามากเรานึกสถานการณ์นี้ไม่ออกอ่ะกินให้น้อยอ่ะเพื่อให้ปกติเราต้องกินให้อิ่มถูกป่ะเออแต่นี่มันแบบ
จะได้ไม่เออ จะได้ไม่ต้องขับถ่ายไม่ได้อะไร
ใช่ใช่ใช่เออ
ไม่ต้องลำบาก
อันนี้พี่เหมือนตอนนี้เหมือนสถานการณ์แบบวิกฤตเหมือนกัน
ครับ
พี่บีได้เห็นแบบในโซเชียลเห็นอะไร
เห็นครับเห็นครับ
หดหู่แค่ไหนครับพี่
ก็ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นอ่ะพอเราเห็นแล้วมันก็มันทุกข์ใจอ่ะเหมือนทุกคนแหละเออแล้วบ้านเราพี่น้องเราเราก็รู้สึกเหมือนกันทุกคนว่ามันไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่พอมันเกิดขึ้นเราก็ต้องแบบ อะไรที่เรา ช่วยได้เราก็ช่วยอะไรที่เราช่วยไม่ได้เราก็อย่าเรียกว่าอะไรอ่ะอย่า life go on อ่ะชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไปด้วยในขณะเดียวกันไม่ใช่บางคนก็เสพจนเป็นทุกข์ไปเองอย่างเงี้ยเออภรรยาผมก็เป็นนะ
อืม
ใช่เขาดูแล้วเขาก็จะแบบ
เขาเห็นใจแล้วเขาก็
มันก็จะดิ่ง
ใช่เขาเราจะทำอะไรได้บ้างเราจะทำอะไรได้บ้างผมก็ต้องบอกตัวเอง
หดหู่กับเรา
เครื่องบินยังไปไม่ได้เลยเราจะทำอะไรได้เราทำอะไรยังไม่ได้ตอนนี้
เออ แต่เพื่อนพี่บีก็ยังติดต่อได้อยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นว่ามีการตัดสัญญาณด้วย
ไลน์ได้แต่ว่าคุยโทรศัพท์ไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็ต้องคุยน้อยมากเพราะว่าเขาต้อง
ต้อง save ใช่
save ไฟก่อน
เพราะว่าไฟก็ต้องตัดก็
เพื่อนเพื่อนมีฝากแบบเราแบบเออแบบข้อมูลหรือข่าวสารอะไรที่แบบให้กระจายข่าวอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมครับพี่บี
หมายถึงผมเหรอ
ให้เราเป็นกระบอกเสียงให้อะไรเงี้ย
ใช่ครับพี่บี
ผมก็บอกว่าใครมีอะไรก็ส่งกันมานะฮะเพราะว่าตอนนี้อย่างหลายทางหลายๆที่ทุกคนก็ พี่น้องศิลปินวงการก็ทำกันเยอะเยอะมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วยกันต่างๆครับ
ครับ
อ่ะเห็นว่าพูดถึงคุณภรรยาค่ะ
ครับ
14 ปี
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับเห็นว่ามี speech มี moment อะไร
ไม่ก็ไม่ได้หวานครับก็เป็น14ปีที่ถ้าอยู่ถึง14ปีแล้วจะรู้ว่ามัน มันไม่ใช่เรื่องของความ มุ้งมิ้งอะไรอย่างนี้แล้วอ่ะ
อันนี้ 14 ปีที่คบกันหรือว่า14 ปีแต่งงาน
14 ปีแต่งงาน
เออ
คบกันคือ20 ปีถ้าเอาเพลงดินแดนแห่งความรักอ่ะ
อ่า
ดินแดนแห่งความรักคือเขาเป็นคนเขียนใช่ไหมก็ประมาณ20 ถึง21 ปีแล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของความผูกพันความรับผิดชอบความเป็น คนคนเดียวกันอะไรเงี้ยความรักษาต้องรักษาตัวเองดีๆเพื่อ ไม่ใช่เพื่อเราแล้วอะ เพื่ออยู่กับเขา เรื่องพวกนี้ครับ
เพลงนี้
อะไรที่มันทำให้เราแบบว่าคู่เราแบบมาถึง14 ปีได้พี่ความเข้าใจคืออะไรยังไง
ยอม
เราต้องยอมหรือต่างคนต่างยอม
เรา
ต่างคนต่างยอม
อ๋อ
คิดว่าเราคนเดียว
ผมพูดอย่างนั้นผมก็โดนดิ
เออ
ต่างคนต่างยอมจริงๆมันก็เป็นเรื่องของการยอมชีวิตคู่มัน ไม่มีใคร มันต้องยอมอ่ะเท่านั้นเองเลยคือมันต้องยอมอ่ะถ้าเราชนะก็คือเราแพ้
เออถ้าเราจะเอาชนะกันมันก็ไม่ไปไม่
มี
แพ้ชนะเมียคือแพ้จบเลยแน่นอน
ไหว
ชนะได้แต่ว่า
แต่ความรู้สึกคือแพ้ไง
ปากคือแพ้อ๋อ
เออ
ความรู้สึกคือแพ้ไงเมื่อไหร่ที่เถียงชนะเขาเนี่ยความรู้สึก แพ้
เออ
คือ
14 ปีต้องปรับอะไรกันอีกไหมคะ
โอ้โห เซอร์ไพรส์อะไรยากมากเลยอ่ะ14 ปีเนี่ยอย่ามาถามเลยว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรยังไงมันไม่มีแล้วอ่ะหมดไส้หมดพุงรู้จักกันดีมาก
แสดงว่าที่ผ่านมาที่ฉลองกันก็แบบไม่ได้เซอร์ไพรส์ก็คือนัดไปกินข้าว
ๆครับ ใช่
ปกติครับ
ตัวเองอยากกินร้านไหนบอกมาอันนี้อันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยจะเป็นเรื่องพวกนี้มากกว่าแล้วก็เป็นเรื่องของความสุขภาพใส่ใจสุขภาพการดูแลการแบบว่าสุขภาพทั้งกายทั้งใจอะไรเงี้ยครับว่าเราจะอยู่กันแบบ ให้มันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปเรื่อย
14 ปีจะเป็นต้องเติมหวานกันตลอดไหมครับ
ๆผมว่า มันก็เป็นตามวาระอยู่แล้วอ่ะพอมีวาระอย่างเงี้ยพาเที่ยวแล้วเราก็ใช้ชีวิตเหมือนที่เราคบกันใหม่ๆเลยมีช่วงเวลาว่างเราก็ยังไปเที่ยวกันปีหนึ่งเราก็ยังต้องไปต่างประเทศด้วยกันญี่ปุ่น <laughs> จริง ปีหนึ่งก็ไปญี่ปุ่นกันปีละครั้งอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องที่เราทำสม่ำเสมอ
เพราะอะไรนะครับ ไปเลือกที่จะไปประเทศนั้นมันมีกิมมิคหรือมี สิ่งที่เรา
อาหารกิน
อ๋อชอบอาหารไม่ได้เกี่ยวกับไอ้นี่ความชอบของประเทศหรืออะไรต่างๆด้วย
ไปกิน เกี่ยวจริงๆกันหมดเลยก็คือเรื่องอาหารเรื่อง อากาศเรื่องผู้คนความปลอดภัยอะไรเงี้ยว่าเราเคยไปทำของเราเป็นคนขี้ลืมกันอ่ะเราไปลืมของที่นู่นแล้วก็เราได้คืนทุกครั้งเลยเราก็เลยรู้สึกแบบอืม
ปลอดภัยดี
เออใช่แต่ว่าพอมาเจอเพื่อนญี่ปุ่นเพื่อนบอกว่า
ฉันไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
มึงแค่โชคดี <laughs> มึงแค่โชคดีเพราะกูหายประจำเลยเพื่อนคนญี่ปุ่นใช่
อ๋อ
พี่วีคบกันมา20 ปีแต่งงาน14มีคนมาขอเคล็ดลับในการใช้ชีวิตคู่ของเราไหมครับ
นี่มีคนถามตลอดแหละมันคืออะไรจริงๆผมก็บอกมันไม่ มีเคล็ดลับอะไรเลยก็อย่างที่บอกก็คือยอมอ่ะ ถ้ามันไม่ยอมมันก็ ไม่จบอ่ะ นึกออกป่ะบางทีเถียงกันอ่ะ มันเถียงกันอยู่แล้วล่ะ สุดท้ายเราเถียงชนะเนี่ยแหละ แล้วเราได้อะไร มีอารมณ์เสีย
อ่า
มีโล่มาให้กูสักอันไหมไม่มี
อันนี้อ่านอันปะเนี่ย
ไม่ ไม่ได้อ่ะก็ถามพี่อ่ะ
เราเล่นเราเล่น
มันเป็นเรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบชนะแล้วได้อะไรอ่ะสุดท้ายเราก็เรียนรู้ที่จะยอมไง
อ่า อืม
มันเหมือนกับจริงๆการเป็นชีวิตคู่มันก็ทำให้เราโตขึ้นในอีกแบบหนึ่งทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบจริงๆผมเป็นคนไม่ยอมคนนะผมเป็นคนแบบค่อนข้างเดือดเลยแหละเป็นคนค่อนข้างแบบว่า
แบบนี้เรามีข้อตกลงหรือคำสัญญาอะไรกันไหมว่าแบบถ้าคิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไง ในสถานการณ์นั้นข้อตกลงหรือคำสัญญาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่ามันเกิดสถานการณ์นั้นว่าทะเลาะกันอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องจบภายในกี่ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี ไม่ถึงกับเป็นข้อตกลงอะไรเพียงแต่ว่าผมจะรู้แล้วว่า ไอ้ตรงนี้มันเป็นเขตแดนที่ห้ามข้ามไปแล้วผมจะเดินมาถึงตรงนี้ผมจะรู้แล้ว โอเค ถอยดีกว่าหยุดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้จะรู้ว่าเดินไปแล้วมัน ชนะหรืออะไรก็ตาม <laughs> ผมก็จะถอยดีกว่ามันจะเป็นเรื่องพวกนี้มากกว่ามันเป็นศิลปะของการใช้ชีวิตอ่ะ
เหมือนเรารู้จังหวะ
ทำไมทุกคนดูหัวเราะเยาะผมมากเลย
ไม่ชื่นชม
ชื่นชมชื่นชม
เออชื่นชม
อ่ะพี่สุดท้ายขอถามเรื่อง part ของการเป็น director จัดคอนเสิร์ตนิดหน่อย
ครับผม
ช่วงนี้คอนเสิร์ตมันเยอะมากในประเทศไทยในฐานะที่เรามานั่งแท่นตรงเนี้ยมันมีความเครียดกดดันอะไรยังไงบ้าง
มันยาก
โอ้โหพูดได้เหรอ
ได้เลยค่ะพี่
ได้เลยเหมือนที่ระบายเมื่อกี้อะ
เอาจริงๆไม่ใช่มันไม่ถึงขนาดนั้นมันเป็นเรื่องของ
เราเล่น
การทำงานในอีกโหมดหนึ่ง
เออ
มันเป็นเรื่องนี้ที่เราไม่เคยชินเฉย
ค่ะ
ตอนนี้ผมทำหลายอย่างมากเลยผมทำโรงเรียนสอนดนตรีผมทำร้านช็อกโกแลตอยู่ที่ศรีราชาผม
อืม
ทำ Music director แล้วก็ผมทำรายการด้วยฝากด้วยนะรายการ Rhythm and B นะครับในช่อง
อ่า
YouTube ล่าสุดก็มีเพิ่งร้องกับคุณเบนชลาทิศคุณเค้กอะไรเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวก็จะเอาเนี่ยน้องๆเนี่ย
ค่ะ
ไปร่วมกันแจกนะครับก็เป็นรายการเพลงรายการหนึ่งที่อยาก
อืม
ให้ทุกคนเข้ามาดูกันนะครับตั้งใจทำมากๆซึ่งพวกนี้มันจะใช้ สมองคนละแบบกับการเป็นศิลปินการเป็น
อืม
Music director เราไม่ได้คิดถึงเรา แล้ว
ค่ะ
เราคิดถึงคนดูและตัวศิลปินว่าเขาอ่ะ จะต้อง happy ทั้งสองฝ่ายนะ
อืม
เราจะไม่ไปบังคับเขานะว่าเฮ้ยมึงต้องเล่นยูเล่นเพลงนี้นะถึงแม้เราจะสนิทกับน้องแค่ไหนคุณก็ต้องทำอย่างนี้นะ
อืม
ต้องอย่างนี้นะเราจะไม่ไปบังเราต้องใช่เราต้องทำให้ทุกคน happy ที่สุดมีความสุขที่สุดอะไรเงี้ยมันจะคิดคนละแบบกับ โหมดที่เป็นศิลปินอันนี้มันแค่ concern กับตัวเรา
อ่า
กับคนดูแล้วมันจะมีอันนี้มีทีมงานที่เยอะแยะมากมายเราจะต้องไปรับรู้ว่า อ๋อ
พี่อยากรู้สเกลงานทั้งหมดเนี่ยแล้วพี่รับมือกับสิ่งที่ทำได้ไง
อืม
กับตำแหน่งหน้าที่
ต้องได้ ถ้ารับแล้วต้องทำได้
ช้อยเดียวเลยต้องได้
ใช่ถ้าทำไม่ได้อย่ามาหา
มีเครียดมีกดดันกับตัวเองไหมพี่
ไม่กดดันมีเครียดบ้างมีเครียดบ้างเพราะว่าเราไม่เคยเจอปัญหาบางอย่างคือผมจริงๆเมื่อก่อนผมเป็นคน introvert อะ แล้วผม
แต่พอมาทำอย่างนี้ต้องพบปะผู้คน
แล้วผม ถูกแล้วผมต้องมาแบบมาคุยดีลกับคนหลายประเภทซึ่งเป็นคนละโหมดกับเราอ่ะบางคนก็ไม่ได้เข้าใจเรื่อง music หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่ความผิดนะแต่เราอ่ะเราแค่เราเองก็ไม่เข้าใจเรื่องของเขาบางเรื่องเหมือนกันอย่างเงี้ยเรื่องธุรกิจหรือเรื่องอะไรเงี้ยเราต้องมาจูนต้องมาปรับสมองปรับวิธีคิดอะไรอย่างเงี้ยให้เข้าใจคนอื่นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ด้วยความที่เราต้องดูแลศิลปินแบบ
ครับ
จากหลากหลายหลายฝั่งมากที่เขามีเราต้องทำยังไงคะให้มัน
ครับ
manage ยังไงให้มันแบบว่าในฐานะเราก็เป็นศิลปินมาก่อนอะไรเงี้ยเราต้องแบบ manage ยังไง
ก็คิดเราไม่อยากได้อะไรเราก็อยากให้เขาทำอย่างนั้น
อืม
เหมือนตอนที่เราเป็นศิลปินอะเราชอบอะไรเขาก็ชอบเหมือนเราเลย เราก็ใจเขาใจเราแค่นั้นเลยครับผมจะไม่แบบไปบอกน้องทุกคนเพื่อนๆน้องๆว่าเฮ้ย อันนั้นหรืออันนี้ผมเพราะผมเข้าใจนิสัยของ artist ว่าเป็นยังไงทุกคนไม่ชอบถูกบังคับ
อย่างตัวยอดหรือความสำเร็จอะไรเงี้ยมันทำให้เราต้องแบกเอาไว้ด้วยไหมพี่บีเพราะว่าแบบอย่าง
แบบ
festival บาง festival มันอาจจะ success ไม่ success อะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบกความสำเร็จเอาไว้ด้วยไหม
ผมว่าความสำเร็จ มันเรียกว่าสะสมดีกว่าเราไม่เรียกว่าแบกเราคนเราควรจะสะสมความสำเร็จเฉยๆเราอย่าไปเอามาแบกไว้บนหลังเรามีที่สำหรับเก็บไว้เราก็เก็บไว้เอาไว้ดูว่ามันเป็นความสำเร็จของเราที่เราเคยทำมาไว้ภูมิใจกับตัวเองเสร็จแล้ว เราก็ move on ไปงานต่อไป
ค่ะ
แค่นั้นเองเราก็ไม่ต้องไปติดยึดกับมันว่าเฮ้ยมันสำเร็จไปแล้ว
อืม
เราก็ move on ไปมีอันใหม่มาเราก็ไปทำให้มันดีให้มันดีอย่างเงี้ยครับไม่ต้องไปเอามาแบกไว้
ครับหลังจากนี้คาดหวังอะไรบ้างครับกับการเป็นโปรโมเตอร์แล้วก็กับคอนเสิร์ต
อยากให้คนดูมีความสุขอยากให้คนที่ไปงานให้ ทุกฝ่าย happy ทั้งผู้จัดทั้งลูกค้าทั้งทุกคนที่ไปที่งานนะครับอยากให้ทุกคน
ประทับใจ
happy อยากให้ทุกคนเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วคือผมเข้าใจว่าการไปดูคอนเสิร์ตของคนอ่ะ มันไม่ใช่การไปฟังเพลง
อืม
มันเป็นการไปหา experience ที่แบบ ที่ทำให้ตัวให้มันเป็นการให้รางวัลกับตัวเอง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่เรามารับผิดชอบตรงนี้เราก็อยากให้ทุกคนที่ไปแล้ว ส่วนใหญ่แล้วกันอาจไม่ทุกคนก็ได้ เพราะผมก็เข้าใจว่าแต่ละคนก็มีความคาดหวังต่างๆกันแต่เราก็จะมี standard แหละว่าเราอยากได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้
อืม
ส่วนใหญ่และทุกๆคนเป็นถ้าเป็นไปได้ ไปงานของเราแล้วมีความสุขกลับมาบ้านแล้วรู้สึกเหนื่อยก็ตามแต่ว่า นึกถึงแล้วดีแล้วอยากไป
อ่าเรากลัวหรือเราอยากจะจัดเรามีวิธีการจัดการยังไงพี่บีกับ feedback ที่มันจะต้องเข้ามาให้ได้เพราะมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีตลอดทำรายการก็เพิ่งเจอ
อืม อ่า
ก็เข้ามามีตลอดมีคน พูดดีๆก็มีพูดไม่ดีก็มี ก็เยอะ ก็แค่เราก็ต้องรู้ว่า เราอะ ทำงานตามมาตรฐานของเราหรือยัง ถ้าเราทำงานตามมาตรฐานของเราแล้วสิ่งที่เขาทักมา มัน มีประโยชน์กับเราไหมถ้ามันไม่ได้มีประโยชน์ก็ต้องมองข้าม มันทำให้เรา รู้สึกอัพหรือดาวอย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกดาวเราก็ต้องข้ามแต่ถ้ามันมีประโยชน์เราก็ต้องเก็บมาเฮ้ยเขาทักอันนี้มาว่ะเราไม่ดีว่ะเราควรทำไหมอะไรก็ต้องมาคุยกับทีมงานสุดท้ายผมจะไม่ชอบเวลา คือผมเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ชอบอะไรรู้ป่ะ พอผมทำโรงเรียนทำธุรกิจอะไรหรือยัง ผมไม่ชอบคนด่าทีมงานผม ผมจะรู้สึกแบบเพราะผมเห็นเขาทำงานไงผมเห็นว่าเขาตัดกันทำงานจนหามรุ่งหามค่ำแบบบางคนแบบนอนตีห้า
อืม อืม
เพื่อตื่นเพื่อมาทำอะไรชิ้นงานอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาคนด่าทีมงานผมจะเดือดร้อนมากเลยผมจะแบบอยากจะเข้าไปบางทีก็ปรึกษาพี่ขอเข้าไปต่อได้ป่ะก็จะโดนห้ามตลอดเวลา
อืม เพราะเขาไม่ได้รู้ process ว่าคนทำ
ใช่ใช่พอเรามาอยู่ข้างหลังอ่ะเราเห็นว่าโอ้โหน้องๆทีมงานพี่ๆเพื่อนๆมันเหนื่อยกันมากเลยกว่าจะได้งานแต่ละชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเวลา ติชมรายการก็ เอ็นดูน้องๆทีมงานผมนิดนึงว่าพวกเขาเหนื่อยกันมากจริงๆครับแล้วก็ทุกคนไม่มีใครไม่ตั้งใจทำงานไม่มีใครคิดหรอกครับว่าอยากให้งานชิ้นนี้ออกมาแย่
อืม
เป็นไปไม่ได้ทุกคนอยากให้มันออกมาดีแต่การที่มันพลาดมันก็คือ human error มันพลาดได้เพียงแต่ว่าอยากได้ให้ ติชมด้วยความปรารถนาดีต่อกัน
โอเคขอบคุณค่ะพี่บีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
พี่จะยืน insert นิดนึงนะคะ
ได้ครับ